สองพี่น้อง ตระกูลบุนนเต้ ใครคือพี่ชาย ใครคือน้องสาว นั่งรอในรถครับ โควิดไม่ให้ลงไปไหนครับ นี่ครับซื้อป้าพี่เปาไปซื้อรองเท้ากลับมาแล้วครับนู่นครับรองเท้า เขาเลยหิวเขาไม่นั่งกินในร้านอาหารเนาะ อันนี้ยังไม่มีฟันแต่ก็อยากกินอาหารกับพี่เปา อยากกิน เต้ อันนี้พี่เปากินนะครับ เต้เอเต้เอเต้เอ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
ครับอะไรแม่
นี่เขามีเสียงนะครับเดี๋ยวเขากำลังจะยืนครับเขามาแล้วครับเขามาแล้วครับ เขามาแล้วครับ เขาเก่งไหมครับเพื่อนๆเอากล่องข้าวออก เอากล่องข้าวออก
คำใหญ่เหลืออีก2 คำละ
เต้ เต้ ไหนดูพี่เปา
ไม่อยู่ถ่ายคลิปได้แล้วแม่
โอเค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 
ฝากกดติดตามช่อง BABY อั่งเปาด้วยครับไอหมูอ้วนเหมือนหมาเลยอะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยึดมือถือเลย
มา ปิดหรือยังมานี่ปิดหรือยัง โอ้ยยังไม่ปิดเลย
พี่ปอปิดเป็น
โอ้